สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ ที่นี่นาประทายนะคะ วันนี้พามาชมนาประทายค่ะพี่น้อง วันนี้มาเลาะนาประทายดูนาประทายนะคะ ดูน้ำดูท่านาประทาย นี่ใส่ข้าวมะลิ105นะคะ ข้าวเพิ่งจะออกรวงยังไม่ก้ม พาเลาะนาค่ะ นาประทายนะคะ อ๋อ ข้าวเพิ่งจะออกรวง ดูเกสรข้าว นี่ฝั่งประทายโคราชค่ะ โอ้ ข้าวเพิ่งจะออกรวงพี่น้อง ดูเกสรข้าว ข้าวเพิ่งจะออกรวงนะคะ นาฝั่งประทายโคราช จะมีน้ำมา เกสรข้าวพี่น้อง โอ้ย ข้าวล้มแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวล้มแล้ว ใต้ร่มไม้ล้มหมดเลยพี่น้อง ล้มหมดเลย อยู่ใต้ร่มไม้ โอ้ นี่ก็เยอะเว้ย โอ้ยดูรวงข้าวพี่น้อง สะออนรวงข้าว ข้าวล้ม สะออนรวงข้าวนะพี่น้อง ที่นี่นาประทายนะคะ วันนี้พามาเลาะนาประทาย ข้าวงามค่ะ ข้าวหนาด้วย ชมนาประทายค่ะ โอ้ย อันงามๆล้มหมดเลยพี่น้อง แปลงนี้งามมากล้มหมดเลย ข้าวงามก็ล้มนะคะพี่น้อง รวงข้าว รวงข้าวล้ม แปลงนี้ข้าวงามมากเลยนะล้มหมดเลยโอ้ งามมากก็มีดีนะล้ม สูงท่วมหัวค่ะ ลงไปนี่สูงท่วมหัวเลย อันนี้พาชมนาข้าวนะคะ แปลงนี้โอ้ยแปลงนี้ข้าวงามมากเลยนะคะ พี่น้องแต่ว่าล้มละ ล้มปูรูดพืชเลย ล้มหมดแล้ว รวงข้าว สอนรวงข้าวพี่น้อง ดูรวงข้าวค่อย ดูรวงข้าวค่อยพี่น้อง งาม สะออนรวงข้าว งามคัก อันนี้มะลิ 105 ค่ะ มะลิ 105 เพิ่งจะออก เพิ่งจะก้ม โอ้ย ดูข้าวค่อยล้มพี่น้อง ดู ดู ดูข้าวค่อยล้ม ข้าวค่อยล้ม ข้าวค่อยล้ม อ่ะ ผักบุ้งก็งามด้วยเนี่ย อ้าว นี่ อันนี้ยังไม่ล้ม รวงข้าวอันนี้ก้มแล้ว ผักบุ้งก็งามงามพี่น้องที่คันนา ดู เดี๋ยวดูผักบุ้งที่คันนาตัดเอาไว้ โอ้ ยอดกำลังงาม ยอดสวย สวยงามมากเลย ชมทุ่ง ชมทุ่งไปก่อนพี่น้อง โอ้ ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งก็งามคักงามแน่ ข้าวก็งาม ข้าวก็ล้ม ดูข้าวค่อยพี่น้อง ชมทุ่งชมวิวทุ่งนาไปก่อนนะคะพี่น้อง ปีนี้สอนข้าว ข้าวงามพี่น้อง แปลงนี้ที่ประทายนี่งามมาก ที่ขอนแก่นไม่งามเลย ที่ประทายนี่โอ้ยสุดยอดงาม ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ ขอทุกคนมีความสุข สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆ จงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ